ถึงฉันจะต่อยโดน แต่มันกลับ บ้าเอ้ย ตัวฉันเปื้อนหมดเลยนี่ แค่ต่อสู้แค่นี้เองเนี่ยนะ ไม่อยากจะเชื่อว่าเขาจะยืนอยู่หลังจากรับหมัดของออกได้ แต่ฉันก็ไม่เคยได้ยินว่าจะมีใครที่สามารถต่อสู้ได้แบบตัวต่อตัวเลย นายน้อยเป็นคนที่ล้ำค่าที่สุดของตระกูล เพราะงั้น การปกป้องนายน้อยต้องมาก่อน ทุกคนปกป้องนายน้อยซะ รับทราบ หยุดซะ อย่าได้เข้ามา นี่เป็นการต่อสู้ระหว่างฉันกับออก ฉันไม่ต้องการให้ใครมาปกป้อง ทราบแล้วครับ เฮ้อฮ่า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 ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม แค่คิดว่าเขาสามารถเผชิญหน้ากับคาท่าที่เป็นออกที่แข็งแกร่งที่สุดในป่าแอนโคนาแล้วยังมีชีวิตอยู่ เป็นมนุษย์ที่น่าสนใจจริงๆ เจ้าเพนดราก้อน นี่แหละที่ทำให้ฉันรู้สึกเป็นเหมือนแต่ก่อนเลย ถึงเวลาที่ต้องเอาจริงแล้วสินะ แกเป็นมนุษย์คนแรกเลยนะ ที่ยังยืนอยู่ได้หลังจากรับหมัดของฉันน่ะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับเวลาแล้วล่ะ ที่แผลนั่นจะย้อนกลับมาทำร้ายแกน่ะ งั้นเหรอ แกเป็นห่วงฉันด้วยงั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้น ด้วยการฟื้นฟูที่ฉันมี มันก็แค่แผลถลอกน่ะ แผลนั่นมันหายไป น่าสนใจ แกมันน่าสนใจดีนี่ เจ้าเพนดราก้อน เพื่อที่จะเอาชนะ ฉันต้องใช้พลังทั้งหมดไปที่จุดอ่อนของมัน ฉันต้องจำกัดการเคลื่อนที่ของมันก่อน แต่ว่าวิธีการคิดของออกนั้นง่ายมาก แถมกับการฟื้นฟูของฉันอีก ง่ายเหมือนปอกกล้วยเลย ไหนล่ะพลังของแก เจ้าเพนดราก้อน แกจะหลบหลบไปเรื่อยๆแบบนี้หรือไง มันน่าเบื่อนะ แกมันก็น่าเบื่อเหมือนกันนั่นแหละ พวกแอนโคนามีปัญญาแต่เหวี่ยงหมัดหรือไงวะ เฮ้ย นี่แกล้อเลียนพวกฉันหรือไง <laughs> ฉันจะทำให้แกได้รับในสิ่งที่แกพูดออกมาเอง <laughs> ติดกับละเออนะนายน้อย <laughs> ฮ่อแขนของแกใช้ไม่ได้แล้ว มันจบแล้วล่ะเจ้าเพนดราก้อน แหม นั่นไงหูแขนฉันพร้อมจะลอกขาแกทุกเวลาอยู่แล้ว นี่มันจุดจบของแกตั้งหากล่ะ ออกแห่งแอนโคนาฉันมั่นใจว่าฉันบดกระดูกมันไปแล้ว แต่ยังเคลื่อนไหวได้อีกงั้นเหรอ ไม่ใช่ เจ้านี่น่ะ มันเล็งเอาไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แย่แล้ว ฉันหลบไม่ได้แน่ เสร็จฉันละ เออ อะเป็นไปไม่ได้นะ คาท่าแพ้ให้กับมนุษย์อย่างนั้นเหรอ เพนดราก้อน ความแข็งแกร่งนั่นมันคืออะไร